สิบห้า สนามรบที่จางหายไปของสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ในปี สองพันสิบแปด เป็นการผ่านไปครบหนึ่งศตวรรษ นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ในช่วงเวลานั้น ภูมิประเทศที่ได้รับความเสียหายจากการสู้รบ ส่วนใหญ่ตามแนวรบด้านตะวันตก ถูกยึดคืนโดยธรรมชาติ หรือกลับคืนสู่พื้นที่เพาะปลูก และร่องรอยของสงครามก็จางหายไป บางพื้นที่ยังคงมีพิษในศตวรรษต่อมา และพื้นที่อื่นๆ ยังคงมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยังไม่ระเบิดเกลื่อนกลาด และปิดไม่ให้สาธารณชนเข้าชม แต่ทั่วทั้งฝรั่งเศสและเบลเยียม สนามรบและซากปรักหักพังที่สำคัญ ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอนุสรณ์สถาน และทุ่งนาที่กลายเป็นสมรภูมิ ก็กลายเป็นสุสานอันกว้างใหญ่ในสถานที่เหล่านี้ ความเสียหายทางกายภาพที่มองเห็นได้ต่อภูมิประเทศ ยังคงเป็นหลักฐานของความรุนแรง และการทำลายล้างอันน่าอัศจรรย์ที่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากเมื่อนานมาแล้ว สนามรบในสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ที่อนุสรณ์สถาน Beaumont-Hamel นิวฟันแลนด์ ในเมือง Beaumont-Hamel ประเทศฝรั่งเศส มีพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ เอเคอร์ ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ ล้อมรอบบริเวณที่กรมทหารนิวฟันแลนด์ที่ทำการโจมตีไม่สำเร็จ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ในช่วงวันแรกของยุทธการที่ซอม โดยเป็นอนุสรณ์สถานกองพันที่ใหญ่ที่สุดในแนวรบด้านตะวันตก และเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของสนามรบซอมที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ อนุสรณ์สถานวิมี่แห่งชาติแคนาดา อนุสรณ์สถานสงครามในฝรั่งเศสที่อุทิศให้กับสมรภูมิวิมี่ริดในยุทธการอาราดและกองกำลังสำรวจแคนาดาที่ถูกสังหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ เอเคอร์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นป่า และจำกัดผู้เยี่ยมชมเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ภูมิประเทศที่ขรุขระของพื้นที่ และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยังไม่ระเบิดฝังอยู่ ทำให้การตัดหญ้าเป็นอันตรายเกินไปสำหรับผู้ปฏิบัติงานที่เป็นมนุษย์ ในทางกลับกันให้แกะกินหญ้าตามทุ่งหญ้าโล่งของสถานที่ ป่าแห่งอากร ป่าดงดิบและภูเขาที่ทอดยาวทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งป่าแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่มีการปฏิบัติการทางทหารอย่างเข้มข้นอีกครั้ง การต่อสู้อันขมขื่นระหว่างทหารเยอรมันและพันธมิตรในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า และฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ระหว่างการรุกมิวอากรหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ภูมิทัศน์ของป่าเปลี่ยนไปตลอดกาล เนื่องจากการสงครามสนามเพลาะทำให้พื้นที่บางส่วนของป่าเต็มไปด้วยร่องลึกที่มนุษย์สร้างขึ้น พร้อมกับหลุมอุกกาบาตจากวัตถุระเบิด อดีตหมู่บ้าน Bezonvaux ในเขตมิล ในภูมิภาคกรองเอส ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส ในช่วงสงครามยุทธการที่แวร์เดิงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เมืองถูกทำลายและที่ดินถูกทำให้ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ จนถึงขั้นตัดสินใจว่าจะไม่สร้างใหม่ ที่ตั้งของชุมชนได้รับการดูแลให้เป็นเครื่องยืนยันถึงสงคราม และถูกกำหนดอย่างเป็นทางการให้เป็นหมู่บ้านที่เสียชีวิตเพื่อฝรั่งเศส สุสานทหารเยอรมันฮูเกิลในเมืองฮูเกิล ประเทศเบลเยียม ประกอบด้วยทหารเยอรมัน แปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด นาย ที่ถูกฝังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในปี สองพันแปด สุสานแห่งนี้ได้รับการจัดอันดับให้เป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ โดยสำนักงานเบลเยียมเพื่อการอนุรักษ์อนุสรณ์สถาน เนื่องจากมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรม Camp Marguerre อดีตโรงงานคอนกรีตของเยอรมนีจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ตั้งชื่อตามวิศวกรชาวเยอรมันจากเบอร์ลิน โดยมีการศึกษาและปรับปรุงการใช้คอนกรีต ซึ่งมีความสำคัญมากขึ้นในแง่ของป้อมปราการ ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในพื้นที่ป่าสปินคอต ประเทศฝรั่งเศส อยู่ห่างจากเวอร์ดันไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราวๆสิบไมล์ ค่ายนี้ก่อตั้งเมื่อราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก มีเพียงสองอาคาร และได้ขยายจนมีขนาดดังปัจจุบัน อาคารที่มียังอยู่ในสภาพค่อนข้างดี แต่ส่วนใหญ่รกไปด้วยต้นไม้และพุ่มไม้ ป่าทึบ เป็นข้อได้เปรียบในการพรางตัวจากศัตรู ค่ายแห่งนี้ยังเป็นสถานที่พักผ่อนของทหาร และมีโรงพยาบาลสนาม ป้อมดูอามอง ป้อมที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุด บนวงแหวนของแนวป้องกันขนาดใหญ่ สิบเก้า แห่ง ที่ป้องกันเมืองเวอร์ดัน ประเทศฝรั่งเศส ก่อสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม มีพื้นที่ผิวรวม สามหมื่น ตารางเมตร โดยมีชั้นใต้ดิน สอง ชั้น ป้องกันด้วยหลังคาคอนกรีตเสริมเหล็กหนา สิบสอง เมตร ที่ตั้งอยู่บนชั้นทราย ป้อมติดตั้งเสาติดอาวุธจำนวนมาก ป้อมปืนหมุนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ป้อมปืนหมุนขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ปืน เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร อีก สี่ กระบอก ที่อยู่ขนาบข้าง บูเคตเมตร Château de Soupir ปราสาทโบราณที่ตั้งอยู่ในซูปี ประเทศฝรั่งเศส เดิมทีเคยเป็นปราสาทไม้ในศตวรรษที่ เก้า จากนั้นก็ถูกทำลายในช่วงสงครามร้อยปี และสร้างขึ้นใหม่ในศตวรรษที่ สิบเก้า ในสไตล์เรเนซองส์ โดยยังคงรักษาหอคอยหินสองแห่งที่เหลืออยู่ของป้อมปราการในยุคกลาง หลังจากการปะทุของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปราสาทและหมู่บ้านซูปี พบว่าตัวเองอยู่บนเส้นแบ่งเขต ซึ่งเป็นใจกลางของการสู้รบ เมื่อสิ้นสุดสงคราม ปราสาทและหมู่บ้านถูกลบออกจากแผนที่ เจ้าของในเวลานั้นจึงตัดสินใจขายซากปรักหักพังของปราสาท และพื้นที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ เฮกตาร์ ซึ่งบริษัทเกษตรกรรมซื้อมา ซึ่งเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นทุ่งนา สุสานและอนุสรณ์สถานอเมริกันเอนมาน สุสานสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีป้ายหลุมศพวางเรียงเป็นแนวโค้ง บนพื้นที่ สี่สิบสอง เอเคอร์ ในเมืองเบลโล ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส ตั้งอยู่ที่ตีนเขาที่ซึ่งเป็นสมรภูมิของยุทธการที่เบลโลวูด สุสานประกอบด้วยหลุมศพของผู้เสียชีวิตในสงคราม สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า ราย ซึ่งส่วนใหญ่ต่อสู้กันในบริเวณใกล้เคียง บริเวณนี้มีทั้งอนุสาวรีย์ชาโตเทียรี และอนุสาวรีย์ของนาวิกโยธินสหรัฐ สุสานไทคอต สุสานหลุมฝังศพสงครามเครือจักรภพ และอนุสรณ์สถานผู้สูญหาย เป็นสถานที่ฝังศพสำหรับผู้วายชนในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในเขตอิปซาเลียน บนแนวรบด้านตะวันตก เป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดในโลก สำหรับกองกำลังเครือจักรภพ สำหรับสงครามใดๆในโลก อนุสรณ์สถานแห่งนี้ประกอบด้วยรายชื่อทหารของกองทัพอังกฤษ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม นาย และชาวนิวซีแลนด์อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ซากปรักหักพังของปราสาทฮัทที่สร้างโดยครอบครัวเบวาดบนเนินเขา หกสิบสาม ในเมืองโพสตี ประเทศเบลเยียม เนื่องจากปราสาทแห่งนี้มีตำแหน่งสูง จึงทำหน้าที่เป็นจุดสังเกตการณ์สำหรับปืนใหญ่ของอังกฤษ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ถูกทำลายโดยปืนใหญ่ของเยอรมัน ห้องใต้ดินจะทำหน้าที่เป็นที่พักพิงสำหรับช่วงสงคราม ลวดมรณะเป็นรั้วไฟฟ้าร้ายแรงที่สร้างขึ้นโดยกองทัพเยอรมันเพื่อควบคุมชายแดนดัตช์เบลเยียม หลังจากการยึดครองเบลเยียม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เชื่อกันว่ามีผู้เสียชีวิตระหว่าง สองพัน ถึง สามพัน คน อันเป็นผลมาจากแผงกั้นนี้ การก่อสร้างเริ่มขึ้นในฤดูใบไม้ผลิ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ประกอบด้วยสายไฟ สองพัน โวลต์ ยาวกว่า สองร้อย กิโลเมตร มีความสูงตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึงประมาณ สาม เมตร ซึ่งไฟฟ้าดับลง หลังจากการลงนามสงบศึกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด แนวร่องลึกลอนดอน ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ดูอามอง ใกล้กับเวอร์ดัน ประเทศฝรั่งเศส หลังจากการยึดป้อมเวอร์ดันและป้อมโว โดยกองทหารฝรั่งเศสในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ร่องลึกนี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อเชื่อมต่อกับเมืองเบนวิน กับทั้งป้อมเวอร์ดัน และเมืองเวอร์ดันที่พังทลาย เพื่อจัดส่งเสบียง บรรเทากองทหาร และอนุญาตให้มีการอพยพออกจากโรงพยาบาล ร่องลึกแห่งความตาย สถานที่รำลึกถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองดิมุยเด ประเทศเบลเยียม ทอดยาวไปตามแม่น้ำยีแซ ถูกขุดครั้งแรก โดยกองทัพเบลเยียมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เพื่อเป็นร่องลึกใกล้ตำแหน่งของเยอรมัน ซึ่งเยอรมันก็ทำเช่นเดียวกัน แนวรบนี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาแนวหน้าในพื้นที่นี้ และหยุดยั้งการรุกรานของเยอรมันข้ามคลองยีแซ หลังสงคราม ร่องลึกได้กลายเป็นหนึ่งในอนุสรณ์สถานแห่งแรกในเบลเยียม ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปสำหรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว Sanctuary Wood เป็นพื้นที่ทางตะวันออกของเมืองอีเปอร์ ประเทศเบลเยียม ซึ่งเป็นที่ตั้งของสมรภูมิอิปซาเลียน ส่วนสำคัญของแนวรบด้านตะวันตก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ภายหลังสงคราม สนามเพลาะ การขุดอุโมงค์ที่กว้างขวาง หลุมอุกกาบาต และสถานที่สำคัญทางโบราณคดียังคงอยู่ พื้นที่นี้ยังคงเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่คุณจะได้สัมผัสกับภูมิประเทศ และภูมิทัศน์ที่เกิดขึ้นจริงในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง